ไปตรงนั้นนะ ไอ้หัวมันอยู่
สวัสดีค่ะ
ไปโตเรียนน้ำมัน
ทีมงานช่างหนูเมืองพิจิตรนะคะ
ขอบ
ติดตั้งปั๊มสูบน้ำโดยช่างสุนทร
เดือน
และประสุเหมือนเดิมนะคะ
โซนเนี้ยนะ
ตัวนี้ติดตั้งไป ยี่สิบ เมตรนะคะ เป็นบ่อบาดาล ห้า นิ้ว
คุณภาพ
บ่อบาดาลลึก ยี่สิบสอง เมตรนะคะ ติดตั้งไป ยี่สิบ เมตรค่ะ
ผมว่าไปได้นะ
เป็นขนาด สี่ นิ้ว หก ใบพัด ท่อลำเลียงน้ำ สอง นิ้วครึ่ง ทางออก สาม นิ้วนะคะ อ่า อันนี้เป็นการเทสน้ำนะคะทุกคน
เข้า
ขอให้รู้ว่ามีน้ำในบ่อนะคะ อ่า
เขาบอก
ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของลูกค้าที่มา
มีทุกบ่อเลย
ไอปรุงแต่งนะคะ เอาวงซีเมนต์มาใส่พวกนี้เนาะ ทำยึดแท่นให้ได้มาตรฐานมากขึ้นนะคะ จะได้ไม่สั่นสะเทือน
เด็ก
อันนี้เป็นขั้นตอนรองน้ำกันนะคะ อันนี้ติดตั้งอยู่ที่ กำแพงเพชรนะคะ อ่า เลยลงน้ำตาลมา
ก็ลงไป
ไม่ไกลค่ะ อ่า
ได้
น่าจะอยู่ตรงนั้นลงน้ำตาล อ่า
เลย
โซนหน้าลงน้ำตาล ปากดงนะคะ เออ
แล้วก็เลยต้อง
ตัวนี้เป็นบ่อบาดาลหน้าห้านะคะ ติดตั้งปั๊มสูบน้ำไป ยี่สิบ เมตร การใช้บ่อใหญ่ เจาะบ่อใหญ่ก็ โอกาสเสี่ยงเวลาสวิตก็น้อยนะคะ แนะนำให้เจาะหน้าห้าหน้าหกไปเลยค่ะ
ต้องเล่น
แต่ถ้าเจาะหน้าสี่มีโอกาสที่ว่าถ้าเจอบ่อทราย ทรายจะลอดมาทางร่องสลุนะคะ มันจะไปกบหัวใบพัดเนาะ เวลาสวิตถอนขึ้นมันจะลำบากเนาะ มันจะยาก บางทีก็เสียบ่อ เนาะ จะได้ปั๊มแต่เสียบ่อ ถ้าว่า บ่อบาดาลฟิตเกินไปนะคะ เนาะ
ก็เอาเรื่อง
ถามว่าใช้ได้ไหมได้ อ่า แต่ต้องดูที่
ไม่มี
ว่าแต่ละโซนเป็น
เลย
เป็นบ่อหินหรือบ่อทรายเท่านั้นเนาะ
หน้าที่ดิน
แต่นี้เจาะหน้าห้าติดตั้งขนาดสี่นิ้วหกใบพัดลงไปนะคะ
รอครั้งเดียว มีลูกสองต่อ
เครื่องสิบแรงค่ะ อ่า อันนี้เอาเครื่องมาเทสนะคะ ใช้มูเล่หน้าสิบค่ะ ก็ติดไปเรื่อยๆ ติดได้เบาๆค่ะ ไม่ต้องเร่งมาก
ย้อนไปแล้วก็เลยย้อนไปได้แล้วมั้ง
อ่า
จับเพราะเดี๋ยวน้ำมันจะตาตูด
โอเคนะคะ
ได้ยัง